สวัสดีครับ กระผมร้อยตรีชายแดนรักชาติ ครั้งนี้ผมจะพูดถึงขั้นตอนการรายงาน สรุปผลการดำเนินโครงการ ประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ แก่กำลังพลกองทัพบก ที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บทบาทหนึ่งของผู้ประสานงานคือ การรวบรวมเอกสารรายงาน สรุปผลการดำเนินโครงการจากผู้ใช้สิทธิ์ ปีละสองครั้ง คือรอบครึ่งปี ช่วงกลางเดือนมิถุนายน และรอบตลอดปี ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเอกสารรายงาน สรุปผลการดำเนินโครงการทั้งสองรอบนี้ ประกอบด้วย หนึ่ง รายงานสรุปการดำเนินโครงการ สอง สรุปการใช้จ่ายงบประมาณ สาม บัญชีรายรับที่เกิดจากการดำเนินโครงการ สี่ สำเนาใบเสร็จรับเงิน แสดงการใช้จ่ายงบประมาณทุกใบ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง รายงานสรุปการดำเนินโครงการ ครึ่งปี เป็นการบรรยายผลการดำเนินโครงการ ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ภายหลังจากที่ผู้ใช้สิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนการดำเนินโครงการงวดแรก หรือเต็มจำนวนแล้ว และรายงานการสรุปการดำเนินโครงการตลอดปี เป็นการบรรยายผลการดำเนินโครงการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เพื่อแจ้งให้บริษัททราบ ผลการดำเนินโครงการ พร้อมภาพประกอบ ส่วนการบันทึกการใช้งบประมาณ และหลักฐานการใช้งบประมาณ เป็นการจัดทำต่อจากรายงานสรุปรอบครึ่งปี โดยจัดทำตามรูปแบบที่ศูนย์ประสานงานกำหนด หนึ่ง รายงานสรุปการดำเนินโครงการ รอบครึ่งปี และรอบตลอดปี ลงรายละเอียดสิ่งที่เกิดขึ้น หัวข้อกิจกรรมตามที่เสนอโครงการ เขียนรายละเอียดตามแผนปฏิบัติงานตามที่เสนอโครงการ และสิ่งที่เกิดขึ้นรอบครึ่งปี ช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม และรอบตลอดปี พร้อมภาพประกอบ จำนวนไม่ต่ำกว่า หก ภาพ ตามที่ศูนย์ประสานงานกำหนด ด้านผลการดำเนินงาน ให้ระบุว่าดำเนินการเรียบร้อยแล้ว หรือยังไม่ได้ดำเนินการ ด้านผลลัพธ์สำคัญของกิจกรรม ให้ระบุสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเป็นรูปธรรมจากการดำเนินงาน เช่น ได้โรงเรือนขนาด หกคูณห้า เมตร มีอุปกรณ์ครัวพร้อมในการเปิดร้านขายอาหาร หมายเหตุ ให้ระบุรายรับที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สถานการณ์โครงการให้ใส่เครื่องหมายถูกตรงช่องที่ตรงกับความเป็นจริง ปัญหาอุปสรรค และแนวทางแก้ไขในการดำเนินงาน ให้ระบุปัญหาที่เกิดขึ้น พร้อมแนวทางแก้ไขที่ได้ดำเนินการไป เช่น ไม่สามารถเปิดร้านขายอาหารได้ เนื่องจากการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แนวทางแก้ไข คิดเมนูอาหารที่จะทำในแต่ละวันไว้ใช้ ในห้วงที่สามารถเปิดร้านได้ ปรับรูปแบบการขายเป็นแบบ Delivery ผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ครอบครัว และชุมชน ให้ระบุความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายหลังได้รับเงินสนับสนุนการดำเนินโครงการ ว่ามีอย่างไรบ้าง เช่น คนพิการมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น คนพิการมีอารมณ์ดีขึ้น คนพิการมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น สอง สรุปการใช้จ่ายงบประมาณทั้งสองงวด ในรอบครึ่งปีและตลอดปี ตารางแสดงการใช้จ่ายงบประมาณ ให้ลงวันที่ใช้งบประมาณในช่องวัน เดือน ปี ลงรายละเอียดการใช้งบประมาณในช่องรายการ ลงจำนวนเงินเป็นบาทในช่องรายจ่าย แล้วหักลบรายจ่ายกับรายรับที่มีอยู่ ลงจำนวนที่ช่องคงเหลือ โดยการลงรายการให้ลงเรียงลำดับตามวันที่ และตรงกับหลักฐานการใช้เงินหรือใบเสร็จที่เก็บรวบรวมไว้จนครบทุกรายการ แล้วสรุปยอดรวมรายรับ รายจ่าย และเงินคงเหลือในบรรทัดสุดท้ายของตาราง จากนั้นให้ลงชื่อผู้รับผิดชอบโครงการ และวันที่สรุปการใช้จ่ายงบประมาณให้ครบถ้วน ส่วนรอบตลอดปี เป็นการสรุปเฉพาะรายการที่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดมาจากรอบครึ่งปี ซึ่งรายงานครั้งนี้จะต้องใช้งบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนมาให้หมด หากใช้งบประมาณไม่หมด ผู้ใช้สิทธิ์และหน่วยจะต้องรายงานการใช้งบประมาณที่เหลือนั้น จนกว่าจะใช้หมดในปีถัดไป สาม บัญชีรายรับที่เกิดจากการดำเนินโครงการรอบครึ่งปีและตลอดปี ให้บันทึกยอดเงินรายรับที่เกิดขึ้นในตาราง โดยลงรายการเรียงตามวันที่เกิดรายรับจากการดำเนินโครงการนั้นเป็นบาท แล้วรวมรายรับในช่องสุดท้าย ด้านขวาสุดของตาราง โครงการใดไม่มีรายรับเกิดขึ้น ขอให้สรุปว่ายังไม่เกิดรายรับ ส่วนรอบตลอดปี จะเป็นการบันทึกรายรับต่อจากรายงานรอบครึ่งปี สี่ สำเนาใบเสร็จรับเงิน แสดงการใช้จ่ายงบประมาณ ทุกใบ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยผู้ใช้สิทธิ์ ส่วนใบเสร็จตัวจริง ขอให้ผู้ใช้สิทธิ์เก็บไว้ที่ตนเอง หากจัดหางานต้องการตรวจสอบหลักฐานที่สามารถใช้ประกอบ ตามรายการที่ระบุในสรุปการใช้จ่ายงบประมาณ ต้องมีการใช้จ่ายในช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีที่ดำเนินโครงการเท่านั้น รายการในใบเสร็จที่ถูกต้อง จะต้องประกอบด้วย ระบุว่าซื้อสินค้าจากที่ไหน ระบุวันที่ซื้อสินค้า ระบุชื่อผู้ซื้อ คือ ผู้ใช้สิทธิ์ ระบุรายการสินค้าที่ซื้อ ลงลายมือชื่อผู้รับเงิน หมายเหตุ กรณีใบเสร็จรับเงินไม่ใช่ใบกำกับภาษี ให้แนบสำเนาบัตรประชาชนผู้ขาย หรือนามบัตรร้าน หรือภาพถ่ายร้านค้าประกอบด้วย ห้า เพิ่มเติมการเขียนหรือพิมพ์ข้อมูลที่อยากบอกกับบริษัทที่สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณบริษัทที่ให้การสนับสนุนงบประมาณ มุ่งหวังให้บริษัทเกิดความประทับใจ และให้การสนับสนุนงบประมาณในปีถัดๆไป ซึ่งก่อนหน่วยนำส่งเอกสารถึงศูนย์ประสานงาน ขอให้ผู้ประสานงานหน่วย ตรวจสอบเอกสารทั้งสองรอบ ให้ครบถ้วนและถูกต้อง ก่อนนำส่งมายังศูนย์ประสานงาน ทั้งหมดนี้ก็คือ ขั้นตอนและรายละเอียดต่างๆที่สำคัญ ที่ผู้ประสานงานโครงการ จะต้องทำหน้าที่ในการรวบรวมเอกสารรายงาน สรุปการดำเนินโครงการจากผู้ใช้สิทธิ์ให้ครบถ้วนถูกต้อง เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับผู้ใช้สิทธิ์ และบริษัทที่สนับสนุนทำให้โครงการดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นให้กับผู้ใช้สิทธิ์ และสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับทุกฝ่ายต่อไป